โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน นะครับ อันนี้ความยากของมันก็คือมันจะเป็นโจทย์ปัญหาเพราะนั้นเราต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้เป็น นะครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง นะครับ ห้องเรียนปลายทางสไลด์เปลี่ยนไหมจ๊ะ
เปลี่ยนค่ะ
โอเค เปิดไมค์แล้วปิดไมค์ด้วยนะ บ้านใครพายุเข้าอ่ะ เขาบอกว่า โจทย์บอกว่าตู้ปลาใบหนึ่งมีน้ำอยู่เศษ2/4ของตู้ ถ้าเติมน้ำเข้าไปอีก เศษ1/4ของตู้ ตู้ปลาใบนี้จะมีน้ำอยู่เท่าใด มีน้ำอยู่เศษ1เศษ2/4เติมเข้าไปอีกเศษ1/4จะมีอยู่เท่าใด อันนี้ ก็คือตู้ปลาใบนี้จะมีน้ำอยู่ก็คือเอามาทำอะไรกันครับ เอามาบวกกัน
บวกกันค่ะ
ก็เศษ2/4บวกเศษ1/4นะครับ หาผลบวกของเศษ2/4บวกเศษ1/4ได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหม ถ้ามันเท่ากันแล้วก็นำมาบวกกันได้เลยเอาอะไรมาบวกกันครับ
ค่ะ
ตัวเศษมาบวกกัน
เอาเศษมาบวกเศษค่ะ
ตัวส่วนเป็นยังไงครับ
ได้สอง
ตัวส่วนคงเดิมก็จะได้เศษ3ส่วน
คงเดิมค่ะ ส่วนสี่
ดังนั้นตู้ปลาใบนี้จะมีน้ำอยู่เศษ3/4ของตู้ ห้องเรียนปลายทางเห็นสไลด์เต็มหน้าจอไหม เห็นหมดไหมสไลด์
เออ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เห็นไม่หมด เห็นแค่โจทย์เหรอ
เห็นแต่โจทย์เดิมๆของคุณครู
ค่ะให้เจาะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ปิดดีกว่า ทีนี้ดูครับโจทย์ข้อ2คุณใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เศษ4/6ชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์น้อยกว่าวิชาศิลปะเศษ2/6ชั่วโมง คุณใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง แสดงว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์เนี่ยถึงชั่วโมงไหมครับ ถึงชั่วโมงไหม ไม่ถึงใช่ไหม ทีนี้มาดูว่าเขาทำยังไงครับ โจทย์ถามอะไรเอ่ย
คุณ ขุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมงคะ
โจทย์ถามว่าขุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง
อืม
ใครเอ่ย ไม่ต้อง มีคนเสนอว่าให้สองคนให้สองคนให้อีกคนหนึ่งช่วยคิด สองคนนะสองคนนะช่วยกันนะสองคนนะ คำถามต่อไปครับ โจทย์กำหนดอะไร ใครจะตอบก่อนระหว่างปั๊บกับใบตอง โจทย์กำหนดอะไรไว้ ห้องเรียนปลายทางดูตามด้วยนะ เศษ4ส่วน6ชั่วโมง ขุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เศษ4ส่วน6ชั่วโมงมา ปั๊บ โจทย์กำหนดอะไรอีกครับ โอเคเก่งมากครับ และใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์น้อยกว่าวิชาศิลปะเศษ2ส่วน6ชั่วโมง อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ1ต้องหาให้ได้ว่าโจทย์ถามอะไร2โจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา นะครับ ตอนนี้กำลังบันทึกวิดีโออยู่ครับ ทีนี้มาดูครับ ขั้นแรกเลยครับเปรียบเทียบระยะเวลาที่ใช้ทำการบ้าน วิชาคณิตศาสตร์กับวิชาศิลปะ เปรียบเทียบระยะเวลาที่ใช้ทำการบ้านครับ เขียนแผนภาพแสดงการเปรียบเทียบได้อย่างไร นะครับทีนี้พอเปรียบ เทียบแล้วก็เขียนแผนภาพนะครับ ได้อย่างไร ก็โดยแบ่งแถบแสดงระยะเวลาในการทำการบ้านและของวิชาคณิตศาสตร์และศิลปะออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน ทำไมถึงแบ่งออกเป็น6ส่วนครับสตังค์ครับ ทำไมต้องแบ่งแถบแสดงเวลาออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันครับ เพราะอะไรครับ คนอื่นคิดตามนะห้องเรียนปลายทางด้วยจ้ะ ทำไมต้องแบ่งแถบแสดงเวลาเนี่ยออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันครับ เพราะอะไรครับสตางค์ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรนะการ เพราะจากโจทย์เนี่ยส่วนมันคือ6เราก็ต้องแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันนะครับได้ พอแบ่งแล้วได้ดังนี้ใช่ไหมครับแบ่งออกเป็น6ส่วน1 2 3 4 5 6ศิลปะก็1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วทำอะไรต่อ ใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เศษ4ส่วน6นั่นแสดงว่าเราระบายสีกี่ส่วนจ๊ะ ระบายสี4ส่วน ใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะเท่ากับวิชาคณิตศาสตร์ สมมุติว่ามันเท่ากันก่อน นะครับสมมุติให้มันเท่ากันก่อน นั้นแสดงว่าต้องระบายสีกี่ส่วนครับ ศิลปะต้องระบายสีกี่ส่วน4ส่วน
ไหนค่ะ
เพราะว่าตอนแรกสมมุติให้มันเท่ากันก่อนใช่ไหม เพราะนั้นเวลาเราว่าแถบแสดงนี่นะครับเราต้องสมมุติให้มันเท่ากันก่อน
ฉันก็
แล้วทำยังไงต่อ
ฉัน
นะครับ โดยความจริงเขาบอกว่าไงครับ ใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์น้อยกว่าศิลปะ ใช้ทำการบ้านน้อยใช้เวลาทำการบ้านน้อยกว่า ศิลปะแสดงว่าศิลปะมันมากกว่าใช่ไหมครับ นั่นแสดงว่าศิลปะมันจะต้องเพิ่มหรือลดครับ เพิ่ม อยู่เศษ2ส่วน6แสดงว่าต้องเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ลูก อันนี้คือส่วนที่เท่ากัน
ต้องมา
อันนี้คือส่วนที่มากกว่า
2 ชั่วโมง เอามาบวกกันค่ะ
ทีนี้ ดังนั้นใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ เศษ4ส่วน6บวกเศษ2ส่วน6เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เศษหกเอ้ยเศษ6ส่วน6ค่ะ
เศษ6ส่วน6ไหน ตัวส่วนมันเท่ากันก็เอาตัวเศษมาบวกกันเลย4บวก2ได้6เศษ6ส่วน6หรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนมีค่าเท่ากับ1เพราะนั้นใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ1ชั่วโมงพอดีเลย
หนึ่งหก
โอเคครับ มาดูตัวอย่างอันต่อไป อันนี้ แดนเดินออกกำลังกายวันแรกได้ระยะทาง2เศษ4ส่วน10กิโลเมตรโอเมตร วันแรกเดินได้ระยะทางมากกว่าวันที่2ดูตามจากออมสินจ๋า นะครับเศษ6ส่วน10กิโลเมตรวันที่2แดนเดินออกกำลังกายได้กี่กิโลเมตร นะครับ มาดูกันครับว่าจะคิดยังไงวิธีคิดครับ ถ้าวันแรกและวันที่2เดินได้ระยะทางเท่ากันเห็นไหมครับ เวลาจะวาดรูปแถบแสดงจำนวน สมมุติให้มันเท่ากันก่อน อันดับแรกเลยครับวาดรูปให้มันเท่ากันก่อน อันนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนครับ10ส่วนรู้ได้ยังไงว่าเราต้องแบ่งเป็น10ส่วนครับ เพราะตัวส่วนมันเป็น10เก่งมากครับ
10 ค่ะ
เพราะนั้นวันแรกกำหนด สมมติให้มันเท่ากันก่อน เพราะนั้นวันแรกได้เท่าไหร่ครับ2เศษ4ส่วน 10วันที่ 2 2เศษ4ส่วน10กำหนดวันให้มันเท่ากันก่อน
หนึ่งส่วนสิบ
เท่าไหมครับ พยายามทำให้มันเท่าทำให้มันเท่ากันก่อนไม่ใช่พยายามต้องทำให้มันเท่ากันก่อน ในเบื้องต้นนะครับ ความจริง เขาใช้คำว่าแต่ ตอนแรกสมมุติให้มันเท่ากันก่อน จากนั้นมาดูว่าความจริงจากโจทย์มันกำหนดมาให้เนี่ยมันบอกว่ายังไงแต่วันแรกเดินได้ระยะทางมากกว่าวันที่2เศษ6ส่วน10นะครับวันแรกเนี่ยนะครับเดินได้มากกว่าวันที่2เศษ6ส่วน10แสดงว่า วันที่2เนี่ย มันต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ วันแรกเดินได้มากกว่าวันที่2ตอนนี้สมมุติมันเท่าอยู่กันอยู่ นึกภาพไหมครับตอนแรกเนี่ยตอนนี้มันเท่ากันอยู่ลูก แต่ความเป็นจริงวันแรกเดินได้มากกว่าวันที่2จากภาพนี้ วันที่2ต้องเพิ่มหรือลดจ๊ะ ลดลงเก่งมากลูก เพราะตอนแรกเราสมมุติให้มันเท่ากันแต่ความเป็นจริง วันแรกได้มากกว่าวันที่2แสดงว่าวันที่2จากที่มันเท่ากันเนี่ยมันต้องลดลงลดลงเท่าไหร่จ๊ะ เศษ6ส่วน10เพราะนั้นมันจะต้องลดลง หายไป6เศษ6ส่วน10เศษ6ส่วน10นั่นก็คือ2เศษ4ส่วน10ลบเศษ6ส่วน10ได้เท่าไหร่ลูก ก็เอา10คูณ2บวก4ใช่ไหม10คูณ2บวก4ได้เท่าไหร่ครับ24
24 ค่ะ
4 ลบ6ได้เท่าไหร่เอ่ย24 ลบ6 ลบเลย18ไหนตอบ18คนอื่นได้เท่าไหร่ฟิล์มได้เท่าไหร่ครับ18อาชีได้18ข้างหลังสุดชื่ออะไรนะลูก
มันลบกัน
น้องใหม่น้องใหม่ชื่ออะไรนะ มีได้เท่าไหร่ลูก20ลบ8 20 24ลบได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะลูก18โอเคมาดูกันว่าใช่ไหม
18 ส่วน 10
ได้เศษ มันได้เศษ18ส่วน10พอทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้เท่าไหร่เนี่ย1เศษ8ส่วน10อันนี้ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำต่ออีก ได้เท่าไหร่เนี่ย เอาอะไรมาหารครับ คู่กับคู่2มาหารก็จะได้1เศษ4ส่วน5ใช่ไหมต้องหาร10ด้วยไม่ใช่หารเฉพาะเศษ อ่ะมาดูต่อครับดังนั้น วันที่2แดนเดินออกกำลังกายได้1เศษ8ส่วน10กิโลเมตร พอเข้าใจไหม ครั้งแรกเราทำอะไรก่อนครับเวลาเราเขียนรูปสมมุติให้มันเท่ากันก่อน พอหลังจากนั้นเรามาดูความเป็นจริงจากโจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมา โอเคนะดูต่อดูต่อดูต่อดูข้อนี้ดูข้อนี้ แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ได้5เศษ4ส่วน5ลิตร เหลือน้ำเต้าหู้อยู่เศษ3ส่วน5ลิตรเดิมแม่ค้ามีน้ำเต้าหู้มาขายกี่ลิตรเอาเลย ขายไปเท่านี้เหลือเท่านี้ ตอนแรกมีเท่าไหร่ คิดว่าเอามาทำอะไรกันนะ
บวกค่ะ
อยากรู้ว่าตอนแรกมีเท่าไหร่ก็ต้องเอาที่ขายไปกับที่มันเหลืออยู่มารวมกันถูกไหม กำหนดสี่เหลี่ยม
ค่ะ
นะครับปริมาณน้ำเต้าหู้ที่แม่ค้าทำมาขาย นะครับ จะได้ สี่เหลี่ยม อันนี้ก็คือ ตัวไม่ทราบค่าถูกไหมครับ ตัวไม่ทราบค่าตัวนี้แทนน้ำเต้าหู้ที่แม่ค้าทำมาขายเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ขายไป5เศษ4ส่วน5นั่นก็คือสี่เหลี่ยมลบ5เศษ4ส่วน5ถูกไหม เหลือเท่าไหร่เอ่ย เศษ3ส่วน5
ส่วนห้าค่ะ
นะครับ ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็คือ ตรงนี้มันลบอยู่เราย้ายมันมาฝั่งนี้กลายเป็นเครื่องหมาย บวกครับ จะได้ตัวไม่ทราบค่าเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ก็คือ5เศษ4ส่วน5บวก เศษ3ส่วน5นะครับ
ได้เศษ32ส่วนห้า
ก็จะได้เท่าไหร่ครับ
เศษ32ส่วนห้าค่ะ
เศษ32ส่วน5ทำให้เป็นจำนวนคละได้6เศษ2ส่วน5โอเคไหม ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยาก
ค่ะ
ดังนั้นเติมแม่ค้ามีน้ำเต้าหู้มาขาย6เศษ2ส่วน5ลิตร นอกจากวิธีคิดแบบนี้ครับถ้าใครมองออกว่ามันเป็นการบวกหนูสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์มาเป็นการบวกได้เลยไหม ได้เลยครับ มาดูน้องแก้วตา แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ได้5เศษ4ส่วน5ลิตรเหมือนเดิมเลยโจทย์เดิม แต่แก้วตาบอกว่านำปริมาณน้ำเต้าหู้ที่ขายไป รวมกับปริมาณน้ำเต้าหู้ที่เหลือ เหมือนที่ครูถามตอนแรกใช่ไหมครับ เอามารวมกันเลยเพราะเรามองออกว่ามันเป็นการบวก นะครับมันเป็นการบวก จะได้5เศษ4ส่วน5บวก3เศษ3ส่วน5เท่ากับ เท่าไหร่ ก็เท่าเดิมครับก็เอามาบวกกันมันก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้นี้ถูกไหม ก็ได้6เศษ2ส่วน5จะได้5 5 25 25บวก9เป็น24 20 25บวก4เป็น29บวก3เป็น32ส่วน5ก็5 6 30เศษ2ส่วน5ดังนั้นก็ได้คำตอบเหมือนเดิม จบแล้วเนี่ย
อันนี้ใบงาน
ใบงาน นะครับใบงานโอ้ย ถ้าสมมุติว่าหนู นะครับ ไป ดำเนินการใน Google Classroom ได้ไหม มันมีบางคนที่เข้าไม่ได้อีกนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ ห้องเรียนปลายทาง หนูก็ไปโหลดใบงานมาจาก Google Classroom นะครับ ส่วนห้องเรียนต้นทางเดี๋ยวครูจะปริ้นให้นะครับ ครูแตงโมใจดี
คุณครูคะ Google Classroom กดบันทึกตรงไหนคะ
กดบันทึกยังไงจ๊ะ
กดบันทึกใบงานค่ะ
ก็เดี๋ยวครูไปแปะใบงานไว้ในงานในลูก
ค่ะ
นะครับสรุปกันหน่อยลูกสรุปเรามาสรุปบทเรียนกันหน่อย การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ขั้นตอนที่1เริ่มจากการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่2วิเคราะห์และวางแผนแก้ปัญหา ขั้นตอนที่3ดำเนินการหาคำตอบ ขั้นตอนที่4ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ ง่ายๆเลย ก็คือ เวลาเราวางแผน นะครับ เวลาเราวางแผนก็